บันทึกข้อมูลเช้าของวันที่ 8 มกราคม 2564 ครับ เราไปตัดเอาต้นไม้นะที่ นาไงฮูละครับ เพื่อจะมา ทำห้องนะเราไม่ได้ทำก้อนดินตัวนี้เราจะใช้ไม้ มาเบิ่งอันกุฏิแม่ชีเด้อเฮาที่ซ่อมแปลงให้นี่เฮาเอาไม้เนี่ยแม่ ไม้ละแม่นไม้อันอยู่นาอยู่ ทงนาไงเฮาแม่ปลูกไว้30 ปี วันนี้ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเนี่ยเขาก็เลยจะทำอะไรให้ แต่งให้แต่นะ
ยังให้
แต่งให้เอาลองเล่าซิว่าอาจารย์จะทำอะไร ด้านหลังนี่จะทำเอาไม้ของแม่มานะ
ครับ เอาไม้ของแม่มาใส่
ใส่เฮ็ดเป็นกำแพงให้
กำแพง
ด้านเนี้ย
ร้านนี้ก็ให้กำแพงแบบ
เนี่ย
ช่องเป็นช่องไอ้
เอาไม้นี่มาใส่เป็นกำแพง
ครับ อ๋อครับสูงครับ
ดีบออยากได้แม่อยากได้ยังอีกบอ
โอ้อยากได้ยังอยากได้แต่อันนี้ให้มันนอนได้ดีนะ
อ๋
อันนั้นแค่
อ๋อ
อ
ไรละบอก
2 เมตร 60 2 เมตร 60
งองี้งี้
ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้แต่ครับ
งี้งี้ก็งอ
ครับผมจะมาแต่ง
เออ
เติมใส่
อืม
ทุกอย่าง มีประโยชน์เราไม่ทิ้ง
โอเคโอเค
เราไม่ทิ้งกัน
<laughs> ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
จะไม่รู้อะไรบ้างเลย ครับ
โอ้แม่ชีดีใจเนาะมีทีมงานมาซอยเฮ็ดนะ ฮะ
ปลายมันเยอะครับปลายมันเยอะนะครับ
แม่ดีใจบ่
ดีใจ
เออเอ้าดีใจแล้วได้เห็นจำหลวงปู่ได้บ่เห็นเพิ่นแล้วยัง
แล้วเนี่ยเที่ยว
<laughs> หลวงปู่อะ
กราบแล้วกราบหลวงปู่แล้ว
กราบหลวงปู่แล้วเนาะ โอ้โหมันยากเหมือนกัน อาจารย์
ครับ
คือผมว่ามันยางมันเยอะ
ครับอย่างเงี้ย
ผมว่าเอาเครื่องมือเดี๋ยวผมไปยืมเพื่อนมา ท่านี้มันจะช้ามากเลย
ครับ ครับครับ
นี่คือผลงานที่ เราพยายามที่จะเอามาผสมผสานครับตรงนี้ครับ อันนี้เป็นบ้านดินสถาปัตย์บ้านดินกุฏิแม่ชีนี่ครับ เราใช้ไม้ ที่แม่ชีปลูก ต้องมาทางนี้เลยครับเนี่ยสวยมากตรงนี้ นี่ครับ มันค่อนข้างมีความละเอียดต้องคิด นะเราไม่สามารถออกแบบได้ฮะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยดูครับ เนี่ย ผมว่ามันเป็นผลงานศิลปะที่แบบ ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวนี้เป็นลูกมืออาจารย์ต่อนะ
ครับ
เป็นลูกน้อง <laughs> เอาไว้ตรงไหน
โอ้ย วันนี้โชคดีเอาไว้นี่ฮะวันนี้โชคดีจ้าครับสวัสดีครับในล็อกเตอร์มาเป็นลูกน้องครับวันนี้
โอ้ผมไม่น่าเชื่อเนี่ยผมชอบมากเลยอาจารย์ต่อมีความสุขมากเวลาเจอไม้
ผมไม่มี
งอกๆแงกๆแบบเนี้ย ยังกับเจอทองคำเลย
เหมือนเก็บได้ทองคำ40 กิโลเลยอาจารย์ครับใช่ไหมครับ
ผมสังเกตว่าไอ้โค้งไม้สะงอกสะแงกแบบเนี้ย
ครับ
แล้วอาจารย์ก็คัดมา
ครับ
นะแล้วอาจารย์ก็แต่งทีนี้อาจารย์เดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์ต่อเขาใช้โค้งแบบยังไงพอแกแต่งเรียบร้อย
ครับ
อาจารย์ช่วย อธิบายหน่อยนะว่า
ครับ
อาจารย์ไปดูแล้วทำไมถึงรู้ว่าจะต้องใส่แบบนี้
พอดีผม
<laughs> เนี่ยที่ผมทึ่งอ่ะ
พอดีผม ไปเอาปุ๊บผมคิดเลยว่าตัวนี้ผมต้องการ ตัวที่ใส่ตรงนี้ ผมไปเดินหาไม้ดูก่อนว่าอันไหนมันเหมาะกับที่ผมจะใส่นี่
นี่แกไปหาอยู่ตาม
ครับ
ข้างทางในป่านะ
ครับ
อ่ะทีนี้อ่ะลองดูสิ
นี่ครับแล้วก็เสียบเข้าไปในนี้
เออ
เสียบเข้าไปในนี้หมุน ทางมัน
เออ
แล้วก็วางตรงนี้ ครับวางตรงนี้
เออ
นี่เหนียบนี้แล้วเราตอกตะปูตรงนี้
โอ้โห นี่มันลงตัวมากเลยนะนี่ดูถึงโค้งสวยมากเลยอ่ะ
นี่ครับ
เออ
ตัวนี้ไม่ถึงนี้
เออ
เนี่ยตัวโค้งรัด
อืม
แล้วก็ตอกตะปูทางนี้
อันนี้ขั้นทางนี้
ครับอันนี้ค้ำอันนี้ตอกตะปูเข้านี้
อันนั้นก็อีกอันหนึ่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ก็ตอกตะปูเข้านี้อันนี้เอาค้ำทางนี้ก็ค้ำตรงนี้ไป
เห็นไหมครับว่า มันเป็นศิลปะมาก แล้วก็รู้เลยว่าแกจะใส่ซอกไหนยังไงมันต้องอาศัยประสบการณ์นะอาจารย์
ครับ
ผมว่านะ ประสบการณ์ความชำนาญ
ครับก็
โดยเฉพาะจินตนาการน่ะว่าไหม
จินตนาการมากกว่าอาจารย์ผมว่า
ใช่ไหมจินตนาการสำคัญมาก
จินตนาการสำคัญครับ
แต่ว่าจินตนาการผมก็มีเยอะนะ <laughs> แต่ว่าผมคิดไม่ออกแบบเนี้ย
ครับ
แต่ผมจินตนาการเรื่องดนตรีพิณแคนอะไรเงี้ยแต่พอเป็นช่างผมคิดไม่ออก
อ๋อครับ ครับ
มันคนละ
หลายอย่าง
อย่างกันแต่มันก็เป็นจินตนาการเนาะ
ครับ แต่เรา
ชำนาญคนละแบบ
ครับชำนาญคนละแบบ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณจริงๆ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ทาสีไม้สักนี่เหมือนไม้สัก
ตกแต่ง
กัมมสกากัมมทายาทากัมมยุนีกัมมบันทุกัมมปฏิสารนา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ
มักบ่แม่ มักนะบ่ ขอนไม้เจ้าของ
มากมากถูกใจ อเวราหุนตุ สัพเพสัตตา อภยาปัจจยาหุนตุ สัพเพสัตตาอนิคาหุนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพสัตตา สัพพะทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัตตารัตสัมปติโตมาวิคัสสันตุ สัพเพสัตตา กัมมสกากัมมทายาทากัมมะเดนีกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนายังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ